พระสมเด็จเกศไชโย กรุวัดโพเกรียบ อ่างทอง สร้างเมื่อปี 2490 โดยท่านพระครูรอด อดีตเจ้าอาวาสวัดโพเกรียบ ได้นำพระสมเด็จเกศไชโยที่ชำรุดแตกหัก ต่อที่พระมหาพุทธพิมพ์หักพังทลายลงเมื่อปี 2430 มาเป็นมวลสารผสมสร้าง ส่วนองค์ที่สมบูรณ์ที่ได้นำมาจากวัดเกศไชโยจำนวนหนึ่ง ก็นำบรรจุกรุร่วมกับพระพิมพ์ที่สร้างใหม่จำนวน 9 พิมพ์ ณ วัดโพเกรียบ ประวัติวัดโพเกรียบ วัดโพเกรียบสร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2345 สมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น ตั้งอยู่เลขที่ 20 บ้านโพเกรียบ หมู่ที่ 6 ตำบลสามงาม อำเภอโพธิ์ทอง จังหวัดอ่างทอง สังกัดคณะสงฆ์มหานิกาย พื้นที่วัดเป็นที่ราบลุ่มแม่น้ำน้อย มีเจ้าอาวาสที่ทราบนาม 5 รูป 1. หลวงพ่อเรือง 2. หลวงพ่อแย้ม 3. พระครูโพธิสารสุนทร รอดจันทสโร ครองวัดถึงปีพ.ศ. 2481 4. พระครูจันทรคูคุณ ยวงเกสรู ครองวัดถึงปีพ.ศ. 2481 ถึง 2521 5. พระครูประหลัดไพโรจน์ ปวพโน พ.ศ. 2522 เป็นต้นมา ในยุคที่รุ่งเรืองและมีตำนานเล่าขานเกี่ยวกับวัตถุมงคลของวัดโพเกบมากที่สุด อยู่ในยุคพระครูรอด และพระครูหยวกเป็นเต้าอาวาส คือในราวปีพ.ศ. 2460 ถึง 2521 โดยในยุคของพระครูรอดนั้นได้นำพระสมเด็จเกศไชโย พระอัฏฐารสคีนเขียว และพระเชยเคงคลางเม็ดมาแจกจ่ายให้ชาวบ้านมากมาย สันในสมัยพระครูหยวก ป.ศ. 2481 ถึง 2521 เป็นเจ้าอาวาส ได้สร้างวัตถุมงคลเป็นสมเด็จวัดโพเกรียดขึ้น2 รุ่น โดยนำพระที่แตกหักที่พระครูรอดที่นำมาจากวัดชัยโยวรวิหารโขลกผสมลงไปด้วย พระสมเด็จวัดโพกระเดชรุ่นแรก สร้างขึ้นในปีพ.ศ. 2490 มีอยู่หลายพิมพ์ด้วยกัน โดยล้อมพิมพ์ต่างๆของสมเด็จเกศไชโย เนื้อพระแม้ความแกร่งอ่อนจะด้อยกว่า แต่ก็มีความละม้ายใกล้เคียงกับสมเด็จเกศไชโย